นี่ท่าน ท่านกำลังตามหาของวิเศษอยู่ใช่หรือไม่
ใช่ ข้ากำลังตามหามันอยู่
อ๋อ รองพื้นลิส
ใบหน้าของเจ้าดูเหมือนมีอะไรปกปิดไว้ ข้าอยากเห็นรูปจริงของเจ้า รูปจริงของเจ้าเป็นเช่นใดโปรดแสดงให้ข้าได้เห็น นี่คาถาของเราเสื่อมเลยนี่ หรือว่าข้าท่องอะไรผิดไป
ของวิเศษที่เจ้าตามหาอยู่นี่ รองพื้นลิส เกลี่ยง่าย ซึมไว ไม่ตกล่อง เหมาะสำหรับผิวคนไทย ใช้ได้กับทุกวัย ไม่ติดแมส มีกันแดด ไม่หนักหน้าทั้งที่ปกปิด ไม่ต้องเติมสักนิดระหว่างวัน
นี่ยุคของเรามีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่มันยุคไหนแล้ว กันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะ
ใหม่ รองพื้นลิส ของวิเศษที่ใครๆ ก็ใช้ได้